เพจผู้แปลขยันแปลตามอารมณ์
รอเดี๋ยวก่อนเจ้าหญิงน้อย
คงเป็นเรื่องที่ยากมากที่คุณพ่อจะเป็นฮีโร่ได้ เพราะงั้นฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นและปกป้องคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ หลินเฟิงซินเอ๋อจะไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม ไม่ต้องกังวลซินเอ๋อเป็นเด็กที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ซินเอ๋อไม่ได้อยู่ใกล้ๆฉันแล้วเกรงว่าคนในเมืองหลวงอาจจะรู้ นายจะไปอีกแล้วเหรอ ฉันได้รับข่าวจากลูกน้องที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือนะ ไม่ต้องกังวลก่อนหน้านั้นฉันจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย หลินเฟิง วิลล่าตระกูลเจียง หลินเฟิงพวกเรามาที่บ้านตระกูลเจียงทำไม เธอคิดอยากจะกลับมาที่ตระกูลเจียงไหม ไม่ก็ไม่รู้ เข้าใจแล้วหลังจากที่เธอเข้าใจบางสิ่งบางอย่างแล้วเธอค่อยตัดสินใจแล้วกัน
ฉันไม่รู้ว่าผู้นำสูงสุดหลินมีธุระอะไรที่นี่ หรือเป็นเพราะการเติบโตของตระกูลเจียง
ฮึ เสี่ยวซิงเอาเอกสารมาให้ฉันหน่อย ค่ะ พวกแกลองเอาไปอ่านแล้วค่อยว่ากันอีกที
นะนี่มัน
นี่คือข่าวที่ลูกน้องของฉันเป็นคนรวบรวมมาเมื่อตอนเช้านี้ ซินเย่อุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนที่พ่อของเธอประสบ มันเป็นแค่เรื่องหลอกลวง คนที่อยู่เบื้องหลังคือเจียงยู่หยาน ว่าไงนะหลินเฟิงแกกำลังพูดถึงอะไร อย่าคิดว่าตัวเองสูงส่งแล้วจะพูดอะไรก็ได้
สารเลว หลายปีที่ผ่านมาฉันนี่มันตาบอดจริง
ๆนี่มันเป็นเรื่องจริงงั้นหรอ นี่ฉันไม่ได้ฆ่าอาสามนะฉันแค่อยากเตือนเขาว่าตระกูลเจียงเป็นของฉันและพ่อใครจะรู้ว่ามันจะไปกระตุ้นสัตว์ประหลาดสองตัวนั่น สัตว์ประหลาด นี่เธอทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ฮึก็ต้องโทษที่ตัวมันโชคร้ายเองนั่นแหละ เจ้าสัตว์ประหลาดสองตัวนั่นฉีกอาสามออกเป็นชิ้นๆเลยล่ะ เฮ้อมีใครบางคน เกิดอะไรขึ้นกันแน่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้
นายน้อยดูเหมือนหลินเฟิงจะสังเกตเห็นพวกเรา
เฮ้อดูเหมือนตระกูลเจียงจะเลี้ยงหนูตัวใหญ่เอาไว้ด้วย นายท่านดิฉันจัดการเองค่ะ
หลินเฟิงเธอจะทำเกินไปแล้ว ไม่ว่าเธอจะไม่พอใจตระกูลเจียงมากขนาดไหนเธอก็ไม่มีสิทธิ์จะทำร้ายคนของตระกูลเจียงแบบนี้
คนของตระกูลเจียงเหรอฉันอยากรู้จริงๆว่าหนูที่อยู่นอกบ้านจะเป็นใคร
สมกับเป็นผู้นำสูงสุดหลินช่างสุดยอดจริงๆแต่งานของฉันเสร็จแล้วแกทำอะไรไม่ได้หรอก
หยุดซะ
โอ้ เป็นอย่างที่คิดฉันหนีไม่พ้นจริงๆแต่ฉันไม่ยอมให้โดนจับง่ายๆหรอก แกทำให้ฉันเจ็บเกินไปแล้ว ฮ่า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 ฉันไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะถูกทำให้กลายพันธุ์ด้วยสายเลือดราชวงศ์
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
ใช่ใช่ใช่ การตายของอาสามเขาคนนั่นแหละที่เป็นคนทำ
คนคนนี้กลายเป็นสัตว์ประหลาด
เสี่ยวสิงจัดการซะ ค่ะ
หลินเฟิงหยุดซะ อ๋อนี่มันอะไรกันเร็วมาก
อ่อนแอ แค่มีดเล่มเดียวเป็นไปไม่ได้ กบในกะลา
ไอ้โง่เอ้ยทำไมแกถึงไม่ตอบฉันแกกำลังทำอะไรอยู่
ไหนท่าน
รีบกลับมาเดี๋ยวนี้
ลองตรวจสอบอันนี้ดูค่ะ เสียงนี่มัน โจซาน
แกเป็นใครแกรู้จักฉันได้ยังไง
ซินเอ๋อไปฝึกศิลปะการต่อสู้กับอาจารย์ ส่วนหลินเฟิงก็ไปต่อสู้ที่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ฉันคิดถึงพวกเขาจัง โทรหาซินเอ๋อดีกว่า วิดีโอคอล แม่ทำงานหนักขนาดนี้แล้ว มาดูกันว่าซินเอ๋อของฉันจะน่ารักขนาดไหนแล้ว นี่ค่ะคุณแม่ ซินเอ๋อคิดอยากฆ่าคุณแม่จังค่ะ
ชายชราก็คิดถึงคุณนายหญิงเช่นกัน
กรี๊ดซินเอ๋อ เอ๊ะ นี่มันทำฉันกลัวแทบตายเลย ทั้งหมดเป็นเพราะความฝันแปลกๆนี่แหละ ทำให้ฉันยิ่งคิดถึงซินเอ๋อ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โทรไปหาหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ คุณแม่ ซินเอ๋อคิดอยากฆ่าคุณแม่จังเลยค่ะ โจซาน เป็นแกสินะ
แกเป็นใคร
โจซาน ฉันอุตส่าห์ไว้ชีวิตแกที่งานเลี้ยงปินไห่ ไม่คิดว่าแกจะกล้ามาวุ่นวายกับฉันอีก
โจสารที่เป็นตัวแทนของตระกูลโจแห่งเมืองหลวงตระกูลโจต้องการอะไรกับตระกูลเจียงของพวกเรางั้นเหรอ หลินเฟิงอย่าลืมตัวว่าเจ้าเคยได้รับความช่วยเหลือจากหญิงเฒ่า ในจดหมายของหญิงเฒ่าเธอพูดว่าเมื่อตระกูลเจียงมีปัญหาสามารถขอความช่วยเหลือจากเธอได้
ฉันขอปฏิเสธ ในตอนที่คุณนายเจียงช่วยชีวิตฉัน ฉันสัญญากับเธอว่าจะปกป้องไม่ให้ตระกูลเจียงถูกทำลายเป็นเวลา 30 ปี แต่พวกแกดูถูกซินเย่หลายครั้ง ความอดทนของฉันหมดลงไปแล้ว
ตระกูลเจียงสามารถสืบทอดให้เจียงซินเย่และส่งมอบให้นายก็ได้
คุณปู่ตระกูลเจียงเป็นของฉันกับพ่อ จะส่งให้เขาได้ยังไง ซินเย่ เธอเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกัน ฉันไม่อยากกลับไปแล้ว
ซินเย่นี่เธอ
คุณปู่ ถ้าหากคุณปู่ไม่ยินยอมตั้งแต่ตอนนั้น ตระกูลเจียงจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง ฉันเกรงว่าจะสร้างปัญหาให้กับตระกูลเจียง ฉันขอออกจากตระกูล และพวกเราก็ไม่เคยมีช่วงเวลาที่ดีต่อกันเลยด้วย
ซินเย่รอเดี๋ยวก่อน
เจียงซานไห่ แม้ว่าตระกูลเจียงของแกจะไม่ได้ใจดีกับซินเย่เลย แต่ฉันหลินเฟิงจะไม่ผิดคำพูดกับคุณนายเจียง ฉันจะแก้ปัญหาของตระกูลโจให้ และหลังจากนั้นหลินเฟิงและตระกูลเจียงจะไม่ถือว่ามีหนี้อะไรต่อกันแล้ว
หลินเฟิง
ชิ นี่อะไรกัน ถ้าไม่มีคุณยายก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หลินเฟิงจะต้องตายอยู่แถวไหนแล้ว
ฉันมองผิดไปจริงๆ แกทำให้ฉันผิดหวังมาก
เดิมทีแล้ว สินเย่ให้เสี่ยวซิงพาเธอกลับบ้านก่อนนะ ฉันจะไปเมืองหลวงสัก2 วันนะ หลินเฟิง ฉันสร้างปัญหาให้นายมากเกินไปหรือเปล่า คุณนายหญิงอย่าคิดแบบนั้นเลยค่ะ นี่เป็นสิ่งที่นายท่านต้องต่อสู้อยู่แล้ว คนที่อยู่ในเมืองหลวงที่หลินเฟิงเคยพูดเขาเป็นใครหรอ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ไหม เขาเป็นคนของราชวงศ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองหลวง มีชื่อว่าเซินเยี่ยน เซินเยี่ยน ฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ คุณนายหญิงไม่ต้องกังวล ถ้านอกเมืองหลวงนายท่านไม่มีคู่แข่ง พวกเราไปกันเถอะ ต้องรบกวนคุณแล้ว เมืองหลวงตระกูลโจ
สืบตระกูลเจียงกับหลินเฟิงถึงไหนแล้ว
ยังไม่ได้อะไรเลย ดูเหมือนมีคนจงใจปิดข่าว
ท่านจักรพรรดิเริ่มหมดความอดทนแล้ว ตระกูลโจมีวันนี้ได้ก็เพราะได้รับการสนับสนุนจากเขา แต่ถ้าเมื่อไรที่พวกเราหมดประโยชน์ เขาพร้อมที่จะทิ้งพวกเราได้ทุกเมื่อ แต่เหตุการณ์ที่ซานเอ๋อถูกทุบตี ฉันจะไม่ปล่อยหลินเฟิงไปง่ายๆแน่ ต้องรีบลงมือ พวกเราสามารถใช้สิ่งประดิษฐ์ได้ แต่อย่าประมาทเกินไปหลินเฟิงยังไม่ฟื้นความแข็งแกร่งของเขา เพราะงั้นพวกเราต้องฉวยโอกาสนี้จัดการเขาให้ได้ในคราวเดียว เหรอ สารเอ๋อ คุณพ่อ คุณปู่ช่วยผมด้วย
ใครคือผู้นำของตระกูลโจ
สารเอ๋อ แกเป็นใครเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ยามหายไปไหนหมด คุณพ่อคุณปู่เขาคือหลินเฟิง หลินเฟิงที่มางานเลี้ยงปินไห่ หลินเฟิง ปล่อยซานเอ๋อเดี๋ยวนี้ หลินเฟิงอย่าพยายามให้มากเลย แกรนหาที่ตายเองนะและยังช่วยไม่ให้ตระกูลโจต้องลำบากส่งคนไปหาแกอีก
หืม เอ๊ะ
หลินเฟิงยุคของแกมันหมดไปแล้ว และข้างหน้าของแกมีตัวเลือกอยู่สองทาง หนึ่งถ้าแกยอมมอบตระกูลเจียงและยอมสลายพลังสายเลือดฉันจะปล่อยให้แกกลายเป็นสุนัข สองตายที่ตระกูลโจแล้วยอมโดนฉันเอาหัวของแกไปให้ท่านจักรพรรดิน้อย
ฮึ
พ่อรอเดี๋ยวช่วยโจซานก่อนซานเอ๋ยยังอยู่ข้างใน คุณปู่คุณพ่อพวกคุณเอาผมออกไปก่อน
ฉันแค่จะมาพูดคุยด้วยแต่พวกแกอยากให้ฉันหลินเฟิงกลายเป็นหมาเหรอ รู้ไหมคนสุดท้ายที่พูดกับฉันแบบนี้มันเป็นยังไง
สารเอ๋อไม่ หลินเฟิงฉันอุตส่าห์หาทางรอดให้แกแต่แกยังเลือกที่จะตาย
คิดว่าแกสามารถควบคุมฉันได้เหรอ
ไม่ต้องห่วงแกไม่ได้ตายแน่ พ่อหยุดก่อน ถึงมันไม่ตายมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่หากหลินเฟิงตายท่านจักรพรรดิน้อยต้องชดเชยให้พวกเราแน่
เซินเยี่ยนเป็นจักรพรรดิน้อยแล้วเหรอตระกูลโจของพวกแกคงภักดีกับเขามากสินะแต่เขาคงไม่ได้บอกพวกแกใช่ไหม ว่ากับดักพวกนี้มันไร้ประโยชน์สำหรับฉัน
อ๋อว่าไงนะ ฮึตระกูลโจมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เพราะของแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว เป็นไปได้ยังไง พวกแกเข้ามาซะ ฮ่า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  เอาคนแซ่หลินนี่มาให้ฉันแล้วเก็บมันซะ
เฮ้อ
ยิงมันไม่จริงมันเป็นผีเหรอ ว้า ตอนนี้แหละเร็วเข้าครับ
กระสุนเจาะเกราะแบบพิเศษเหรอ ดูเหมือนเซินเยี่ยนจะให้ของดีพวกแกมาเยอะเลยละสิ
กระสุนจั่วเกาะชิ้นนี้ทำขึ้นเพื่อจัดการกับพวกราชวงศ์โดยเฉพาะใครก็ตามที่ฝ่าฝืนเจตจำนงของนายท่านจักรพรรดิน้อย จะต้องตาย พวกแกยิงมันเข้าไปอีกระเบิดมันให้เละ ถึงบ้านของฉันจะถูกทำลายแต่ยังไงเจ้าหลินเฟิงก็ไม่มีทางรอดออกไปครบ32แน่นอน นี่มันไม่ดีแล้ว เหอ เออ เฮ้อ พ่อ
คิดว่ากระสุนจะเร็วกว่าสายฟ้าได้เหรอ ไร้สาระ
หลินเฟิงแกฆ่าลูกชายฉันยังไม่พอยังฆ่าพ่อฉันด้วย วันนี้แกอยู่ที่บ้านตระกูลโจแล้วฉันจะให้แกได้เห็น อาวุธอันดับหนึ่งออกมาซะ
เอ๊ะ อันดับหนึ่งอะไรวะ
กรีด เสือดาว ฮ่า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 เสือโคร่ง ตราบใดที่ท่านจักรพรรดิน้อยต้องการกินตระกูลเจียงไม่ใช่แค่ตระกูลเจียงที่จะต้องหายไปแม้แต่แกก็ด้วย หลินเฟิงเวลาของแกมันหมดลงแล้วประเทศจีนในตอนนี้จะนำอนาคตใหม่มาให้พวกเรา
พวกนี้คือมนุษย์กลายพันธุ์ที่ซึมซับเลือดของราชวงศ์ไปงั้นเหรอ
ตายซะเถอะ
แข็งแกร่งใช้ได้ แต่ช้าเกินไป รูปลักษณ์เปลี่ยนไป สมรรถภาพทางกายก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก แม้แต่ผิวก็แข็งขึ้นด้วย ถึงฉันจะอยากรู้ความพิเศษของพวกแกเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย แต่ขอโทษที พอดีฉันกำลังรีบ
พระเจ้าช่วยลูกด้วยเร็วสิเร็วเข้า ท่านนายน้อยห่วงได้โปรดรีบตอบหน่อยเถอะครับ ฮะไม่มีเสียงในห้องโถงแล้วหลินเฟิงตายแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น ท่านจักรพรรดิน้อยหลินเฟิงบุกมาที่ตระกูลโจตอนนี้อาวุธชั้นหนึ่งกำลังรับมือเขาไว้อยู่ ท่านจะกลืนตระกูลเจียงใช่ไหมครับ
เหอไอ้แก่ตระกูลแกล่ะให้เขาพูดซะ
ท่านปู่เขากำลังรับมือกับหลินเฟิงอยู่ครับ
ไอ้หนูดูความตื่นตระหนกของแกสิไอ้แก่นั่นถูกหลินเฟิงจัดการไปแล้วใช่ไหม
ท่านจักรพรรดิช่างสังเกตจริงๆแม้ว่าจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่พวกเราควบคุมไว้แล้ว
ไม่เจอกันนานเลยนะเซินเยี่ยน
เฮ้อคิดไม่ถึงเลยผู้นำสูงสุดหลินจะกล้าบุกบ้านตระกูลโจด้วยตัวเพียงคนเดียว ดูเหมือนว่าอาวุธของฉันจะทำอะไรแกไม่ได้เลยสินะ
กระสุนเจาะเกราะแบบพิเศษที่สามารถทำลายสายเลือดราชวงศ์ได้อย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนแกจะลืมไปว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นก็ถูกฉีดสายเลือดราชวงศ์ลงไปด้วย เอาอาวุธกับของไว้ยับยั้งอาวุธมาจัดการศัตรูในเวลาเดียวกันเนี่ยนะ
ไอ้ขยะตระกูลโจ
ผ่านไปหลายปีแล้วตรงนี้ของแกยังไม่โตสักทีนะ
หลินเฟิง หลินเฟิงราชวงศ์เป็นหนึ่งเดียวก็เพราะฉันและเหตุผลที่ฉันยังเก็บแกไว้ก็เพราะแกมีชื่อเสียงในหมู่ประชาชนทั่วไป ครั้งนี้ฉันจะให้โอกาสแกเชื่อฟังฉันซะแล้วฉันจะทำให้แกได้อยู่บนจุดสูงสุดของราชวงศ์
ตามหาหนังสือก็เหมือนฆ่าตัวตายนั่นแหละ ใช้เลือดของราชวงศ์มากมายเพื่อบรรลุในสิ่งที่แกต้องการช่างน่าขำ
แกนี่มันยังไร้เดียงสาเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าอยากเป็นราชวงศ์ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ต้องใช้เลือดเนื้อกันบ้าง แกเคยเชื่อว่าหอกแห่งสายฟ้าสามารถนำทางแกได้แต่ตอนนี้อาวุธของแกก็ถูกทำลายไปแล้ว ทำไมถึงยังต่อต้านฉันอยู่ ฮ่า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 บางทีแม้แต่ระบบทำลายตนเองของตระกูลโจแกก็อาจจะต้านทานไม่ได้ก็ได้นะ
หลินเฟิง หลินเฟิงเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะสายที่ท่านโทรออกไม่สามารถใช้ได้ในขณะนี้กรุณาโทรใหม่ในภายหลัง เกิดอะไรขึ้นกันนะ นายหญิงเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ฉันโทรหาเขาไม่ติด ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเสี่ยวซิงเธอคิดว่าหลินเฟิงเขาจะ นายหญิงไม่ต้องกังวลนายท่านจะต้องไม่เป็นอะไร หากท่านต้องการติดต่อท่านผู้นำสูงสุดท่านสามารถใช้ช่องทางติดต่อฉุกเฉินของดิฉันได้ หลินเฟิงกำลังทำเรื่องสำคัญอยู่แล้วฉันจะโทรไปทำให้เขาเสียสมาธิหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วล่ะ เสี่ยวซิงเธอไปพักผ่อนเลยก็ได้นะฉันไม่เป็นไร ค่ะนายหญิงโทรหาดิฉันได้ทุกเมื่อเลยนะคะ หลินเฟิงจะต้อง ปลอดภัย โรงพยาบาลกลางปินไห่ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นายหญิงคงทำงานหนักเกินไปตอนนี้แค่พักผ่อน 2-3 วันก็พอ สำหรับคนธรรมดาการรับรู้ข้อมูลต่างๆเป็นจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้นคงไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วด้านอื่นๆมีอะไรผิดปกติไหม
ผมได้ตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดแล้ว และพบว่าเวลาเธอหลับคลื่นสมองของเธอมีบางอย่างผิดปกติ อะไรนะ นายท่านโปรดดู ความผิดปกตินี้แสดงถึงความหวาดกลัวหรือความเจ็บปวดทางจิต ผมเดาว่าเธออาจจะมีโอกาสฝันร้ายเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งล่าสุด
เข้าใจแล้วฝากดูแลเธอและอย่าบอกเรื่องนี้กับเธอด้วย
รับทราบครับท่านผู้นำสูงสุด
พวกเราขอต่อต้านการเสียดินแดน ขอต่อต้าน
พวกเราต้องการให้ประมุขของประเทศจีนออกมาพูด
พวกเราจะไม่ยอมสูญเสียแผ่นดินจีน เกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน นายท่าน เมื่อ2 ชั่วโมงก่อนสถานการณ์ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือได้อยู่เหนือการควบคุมของราชวงศ์แล้ว ตอนนี้ข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสงครามถูกปล่อยออกมาตามเน็ตแล้วค่ะ
ว่าไงนะ
เซินเยี่ยนกับทางตะวันตกเฉียงเหนือใครเป็นฝ่ายผิดสัญญา กรมทหารทิศตะวันตกกับทิศเหนือมีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหม ตามแหล่งข่าวพบสายลับในกรมทหารทั้งสองทำให้กองทัพทั้งสองไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้ เซินเยี่ยนคงกำลังยุ่งกับการเตรียมพิธีกรรม และไม่มีเวลามานั่งดูแล ดังนั้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจึงฉีกสัญญาและแอบติดต่อภายในประเทศจีน การคัดค้านได้ขอให้ผู้นำสูงสุดทิศใต้ต้องออกรบ เพื่อชิงเอาแม่น้ำและภูเขาอันยิ่งใหญ่ของจีนกลับคืนมา ช่างน่าขำ ประชากรเชื่อประมุขไม่ได้ แต่จำผู้นำสูงสุดจากทิศใต้ได้เนี่ยนะ ผู้คนจากทั่วอินเทอร์เน็ตได้ยื่นคำร้องขอให้ท่านออกไปสู้ นายท่านท่านจะทำอย่างไร
ผู้บัญชาการกองทหารในปินไห่ถูกแทนที่โดยคนของราชวงศ์ แล้วตอนนี้อยากให้ฉันที่ปลดประจำการแล้วออกไป
นายท่าน ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ฉันกำลังจะไปหา จากนี้ไปเธออยู่กับซินเย่ อย่าให้เธอได้รับอันตรายเด็ดขาด
ค่ะ
สำนักงานผู้จัดการบริษัทหลง ใครกันจะเข้ามาไม่รู้จักเข้าประตูเลยหรือไง เทียบกับตอนเป็นทหารนี่มันเหมาะกับนายจริงๆ แต่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือใกล้เข้ามาแล้วนายยังจะนอนอยู่เฉยๆแบบนี้เหรอ
ที่แท้ก็อดีตหัวหน้า แต่พี่บุกเข้ามาแบบนี้ พี่หมายความว่ายังไง
ครั้งนี้ฉันมาตามหานายเพื่อไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยกันกับฉัน นี่ไม่ใช่คำสั่งทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายเลย
ออกไป ตอนที่ผมทำงานผมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้พวกเราได้ออกไป ตอนนี้ผมปลดประจำการแล้ว เจ้าออกไปได้ยังไง
ฉันไปด้วยความสมัครใจ นายจะไปหรือไม่ก็แล้วแต่ นายตัดสินใจเลย หรือนายยังไม่ได้ดูข่าวงั้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้นกัน หือ ไอ้พวกราชวงศ์ไร้กฎหมายเอ้ย ไม่สนใจคนจีนมัวแต่สนใจพิธีกรรมบ้าบออะไรอยู่อีก ผมอยากจะเอาปืนไปไล่ยิงพวกมันทีละคนจริงๆ
ใจเย็น
พี่ใหญ่ผมต้องการปืน เอาไปยิงพวกมันเรียงตัวเลย หวังเจิ้ง
ครับผมมาแล้ว
หวังเจิ้ง ปินไห่ฉันจะปล่อยให้นายดูแล นี่คือป้ายสัญลักษณ์ของกองทัพส่วนตัวของฉัน กองทัพเกาะทมิฬ นี่จะเป็นทางเลือกสุดท้ายเพื่อเรียกกองทัพเกาะทมิฬ
โปรดมั่นใจกระผมจะควบคุมสถานการณ์ให้เอง จริงสิ นายท่านโปรดรอสักครู่ คุณนายหญิงขอให้ผมมามอบให้ท่าน
ฝากบอกสินเย่ให้ทีว่าฉันจะกลับมาอย่างปลอดภัย
พี่สะใภ้งั้นเหรอ ไปกันเถอะ ความรักของเด็กจะทำลายจิตวิญญาณนักสู้ของลูกผู้ชาย
เอาละไปกันเถอะ รอเดี๋ยวพาฉันไปด้วย นายมาที่นี่ได้ยังไง ไม่มีที่ไหนในประเทศจีนที่ฉันไปไม่ได้หรอกนะ เฮ้อสมกับเป็นนาย เฉินเฟิงไม่ได้เจอกันนาน
หัวเฉินเฟิง คุณเป็นเจ้าแห่งมังกรไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาปีนไห่คนเดียว
เขาสามารถเป็นกองหน้าได้ จะมีอะไรที่เขาทำไม่ได้ได้ยังไง รีบเข้าไปเถอะ
โอ้โอ้
เดิมทีตำแหน่งเจ้าแห่งมังกรถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคนธรรมดาที่ไม่มีสายเลือด ซึ่งผู้จัดการโดยตรงอยู่ในแผนกทหารหลัก เพื่อจำกัดอำนาจของราชวงศ์และเป็นหลักค้ำประกันของคนทั่วไปในประเทศจีน ฉันทำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเซินเหยียนนานแล้ว แต่ฉันก็ถูกเซินเหยียนกักตัวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เซินเหยียนบังคับให้ฉันศึกษาการหลอมรวมเลือดของราชวงศ์และไม่ให้ฉันติดต่อกับโลกภายนอก สำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ จะไปสำเร็จได้ยังไง เขาใช้สายเลือดราชวงศ์นับไม่ถ้วนเพื่อยับยั้งอาการบ้าคลั่งในสายเลือดของเขา จนมันถึงขีดจำกัด มีแต่ต้องทำพิธีกรรมเท่านั้นเขาถึงจะรอด และนั่นทำให้ฉันสามารถหนีออกมาได้ ยังไงก็ตาม นายก็ยังปลอดภัยดี
ทุกคนอีก50ไมล์พวกเราจะถึงจุดหมายแล้ว พวกเราลงที่นี่กันเถอะ ที่นี่มีพื้นที่กว้างแต่มีประชากรน้อย ถ้าเข้าไปลึกกว่านี้จะตกเป็นเป้าหมายซะเปล่า
เฮลิคอปเตอร์เดินทางกลับได้เลย อย่าอยู่ที่นี่นาน
ๆทราบ
หลังจากนี้พวกเราคงจะไม่มีกำลังเสริมใดในการเดินทางทั้งสิ้น พวกนายแน่ใจใช่ไหมว่าจะไป และถ้าไปแล้วก็อย่ามาเสียใจภายหลังล่ะ
พวกเราสองคนเคยผ่านอะไรอะไรมาด้วยกัน ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ฉันไม่เสียใจ ดี ออกเดินทางเพื่อแผ่นดินจีน เมืองเขาอินทรีเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือมากที่สุด ตะวันตกเฉียงเหนือ เมืองเขาอินทรี
สถานการณ์ที่นี่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ลองไปถามคนแถวนี้ดู
สวัสดีครับ พวกเราคือกองกำลังเฉพาะกิจแห่งประเทศจีน ไม่ทราบว่า เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ยังพูดไม่จบก็ปิดประตูให้กันแล้ว
หาวิธีอื่นกันก่อน พวกเราอยู่ห่างจากเขาอินทรีแค่ไหน
ผ่านเนินเขาทรายข้างหน้าอีก30 กิโล
เธอรู้จักเมืองเขาอินทรีไหม หิวหรือเปล่า อย่ากลัวไปเลย พวกเราคือทหารของประเทศจีน ช่วยบอกสถานการณ์ตอนนี้ของที่นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหม
พวกคุณจะเอาชนะพวกคนเลวได้จริงเหรอ คุณพ่อบอกผมว่า ไม่มีใครสนใจพวกเราอีกแล้ว
มั่นใจได้ พวกเราอยู่ที่นี่ก็เพื่อช่วยพวกเธอ
งั้นพวกคุณตามผมมา
พี่น้องทั้งหลายบนยอดเขามีคำสั่งมาให้คนของราชวงศ์บุกเข้าไปในเมืองเขาอินทรี
ป้อมปราการเขาอินทรี
พวกเราเตรียมตัวไป
ทราบ คุณพ่อของผมคงไม่ช่วยพวกคุณ คนในเมืองก็ด้วย ถ้าพวกคุณไปหาพวกเขาก็คงเสียเวลาเปล่า รู้ไหมว่าทำไม
ทำไมล่ะ
เพราะตั้งแต่พี่ชายเสียชีวิตในสนามรบที่ชายแดนใต้ พ่อของผมก็กลายเป็นคนขี้ขลาด มีหลายคนที่ตายในเมือง ส่วนพวกที่เหลือก็ไม่กล้าแม้แต่จะล้างแค้นด้วยซ้ำ ผมสามารถช่วยพวกคุณได้แค่ครั้งเดียว ถ้าทำไม่สำเร็จพวกคุณก็แค่จากไป พูดตรงๆ ผมไม่ได้หวังให้ใครมาช่วยพวกเรา
นี่คือ
นี่คือที่ที่พ่อของฉันไว้เก็บสินค้า พวกเขาคือคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อของผมเมื่อปีที่แล้ว
พวกนายถูกส่งมาให้มารับพวกเราเหรอ เซียวเซินพวกเขาเป็นใคร
ฟังจากสำเนียงพวกคุณมาจากตะวันตกเฉียงเหนือหรอ มั่นใจได้ที่พวกเรามาคราวนี้ไม่ได้มาเพื่อราชวงศ์แต่มาเพื่อปกป้องบ้านเมืองของพวกเรา ทุกคนยืนขึ้นเข้าแถวรายงานตัวซะ
โผล่หัวออกมาซะ ฉันได้ยินมาว่ามีทหารจีนอยู่ที่นี่ 2-3 คน ใครก็ตามที่บอกข้อมูลพวกเราจะมอบรางวัลให้ รีบๆออกมาซะ แกล้งตายหรือไงวะเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกสารเลวอย่าให้ฉันจับแกได้นะ
พระเจ้า
ฉันจะพูดอีกรอบแค่ยอมบอกว่าไอ้พวกทหารจีนมันอยู่ที่ไหนพวกฉันจะคุ้มครองเมืองนี้ให้ปลอดภัยเอง
เปิดประตูสิวะ
ทีม 1 ไปที่จุด A ทีม 2 ไปที่จุด B เพื่อสกัดกั้นไม่ให้พวกมันหลบหนีได้ อย่าปล่อยให้รอดเด็ดขาด เตรียมพร้อมจู่โจม
ฉันว่าจุดไฟเผาพวกมันบังคับให้พวกมันออกมาไม่ดีกว่าเหรอ
เป็นความคิดที่ดี เหรอ เวนเอ้ยใครวะ ไม่ใช่แค่ทหารธรรมดาเหรอ ทำไมพวกมันแข็งแกร่งกันขนาดนี้ไม่งั้นฉันคงโทรขอกำลังเสริมไปแล้ว ช่วยด้วย
พวกทหารจำหลินเฟิงได้เพราะตาที่อยู่บนอก ในสงครามโบราณทหารไม่ได้จำนายพลที่ใบหน้า แต่จำที่เสื้อผ้าและของประดับตกแต่ง นี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมนายพลถึงแต่งตัวแบบไม่ซ้ำใคร เพจผู้แปล ขยันแปลตามอารมณ์ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ